โดนแกะสองหลังแล้วนะครับ วันนี้เซ็งเลย มีอาการแปลกๆโอ้โหโดนแกะเอาเลยครับ แฮมครับ ไปช่อน โอ้ ปลานิลนะครับ นี่หลังแรกครับโอ้โห จะออกก็มี เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เก็บก่อนปึ๊บ ตายแล้วนะครับ หายใจไม่ได้ น่าจะเยอะอยู่นะเนี่ย ขนาดแบบนี้ยัง ติดเต็มตา ลุ้นกันครับ โอ้โห จัดวัดเดท โอ้โหหลังแรก <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มริมโขงนะครับ หลังแรกแล้วครับผม โอเคครับ ลุ้นกันต่อ น้ำแห้งสระนะครับ ตื้นเลยอย่างนี้ เดี๋ยวย้ายนะครับ ยามก่อน นี่ไหมล่ะ บอกเป็นตาให้ จริงๆครับไม่ถูกครับ หาที่ใส่กัน โอเคครับ ไม่มีปลาเราโดน หลายยามนะครับ เพราะว่าการมัด การมัดไม่เหมือนเดิม การมัดตรงก้นมันไม่เหมือนเดิม มีการลักกันเกิดขึ้นครับ ยืม มีการยืมปลาเกิดขึ้น ลุ้น โอเคครับ หลังนี้มีปลาคัง จัด แต่หัวครับ ไปช่อน โอ้ เน่าอย่างวะเนี่ย เพิ่งตายครับ ช่อน มา ช่อนหนึ่งตัวแล้วที่แน่ โอ้ยสองตัว ช่อนสองตัว โอเคครับไม่รู้เน่าหรือยัง ตัวนึงเน่าแล้วนะครับ ไม่รู้โดนแต่ตอนไหน โอ้เสียดายครับ ตัวนี้ล่ะ ช่อนทั้งสองตัว ทิ้งกันนะครับตัวนี้ โอ้เอาไปในรอบก็ได้ไม่หวังไม่ต้องทิ้ง แต่มันยังครับ ยังได้ยังได้เทียบ ยังไม่เน่า ลุ้นกันต่อกับรอบโยน ได้ปลาช่อนสองตัวแต่เน่าไปตัวนึง เสียใจจัง สงสัยมันจะขึ้นมาหายใจนะครับแล้วมันมาไม่ถึง มา รอบโยนเรา เป็นจังได้ เอาติดอย่างนี้ โอเคหลุดแล้ว อยู่ไหน มีสัมผัสมือไหม มีไหม มีไหม นวดขอนวดหน่อยโอ้เงียบเฮ้ ปลานินครับโอเค พี่นินเอานะพี่นิน โอเคครับ กันต่อครับ หวังว่าจะไม่มีใครยามของเรา <coughs> หยุด stop อันนี้ย้ายนะครับ โอ้ปลาช่อนอีกแล้วครับ ตายแล้วด้วย ช่อนตายอ่ะ โอ้โหน้ำแห้งแล้วปลาช่อนวิ่งฝั่งเลยนะ ทำให้ช่อนตาย โอเคครับ มาครับลุ้นกันต่อ มีอาการแปลกๆโอ้โหโดนแกะเอาเลยครับ แฮมนี่ ดูครับ หรือไม่ก็ปลาใหญ่ครับมีอยู่สองอย่าง อืม โอเคครับ โดนแกะสองหลังแล้วนะครับ โอ้โหเส้นเลย โดนเหมือนกันไหม ดูดิ มีอาการ เหมือนจะโดน ไม่มี ไม่โดน โอเคครับ ลุ้นกันต่อครับ รอบใหญ่หลังนี้เงียบมากเลยนะครับ ผมสงสัยว่ามันจะขาดหรือเปล่า นี่ ไม่มี เอ๊ะแปลกครับ โอเคครับ อ่า โอ้นี่มีรอยครับ มีรอยลงมานะครับ หนึ่งแต้ม โอเคครับ ลุ้น ไม่มือเลย หลังนี้ไม่มีการแกะ แต่มันไม้ถูก โอเคครับ สามหลังนะครับ ใส่น้ำแห้งแล้วไม่ถูกครับวันนี้ น้ำโขงมันแห้งโอ้ หนึ่งตัว หนึ่งตัวหนึ่งตัว โอเคครับ สองตัว เป่าด้วยต้องเอาออกครับ มันตะข่ายขาดหมด หมุนกันครับ บ่มีตัว โอ้ยน่าจะโดนครับ หลังนี้ มัดแปลกๆครับผม โอเคครับ ลุ้นกันต่อครับ หลังนี้เราจะย้ายแล้วนะครับ ย้ายเข้าไปฝั่ง น้ำแห้งนะครับ ได้แล้ว ลุ้นกันครับหลังสุดท้าย แต่อีกหลังหนึ่งเรา ยกแล้วนะครับแต่เราไม่ได้เอาปลาออกหลังนี้เป็นไงโอ้โหนี่พอจะย้ายก็มีพี่คังมาเลยครับ แหม เองก็ โอเคครับ เดี๋ยวเราพยายามหลังสุดท้ายแล้วก็สรุปผลงานกันครับ ครับหลังสุดท้าย ใกล้ๆฝั่งนะครับเรายกแล้ว ปลานิลครับสองตัว ใกล้ๆแพเราเลย มาแกะเอาปลาก่อน ปลานิลกับ ปักเป้าหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด นี่ครับชึบโอ้โหนิลสองตัวปักเป้าสองตัว ประมาณหนึ่งตัวครับเอ้ยนิลสาม โอเคครับเดี๋ยวเราไป สรุปผลงานกันนะครับ สรุปผลงานกันครับ ผลงานวันนี้ มีพี่ช่อนใหญ่หนึ่งตัวกับปลานิล แล้วก็ปลาขาวครับ เอาเก็บให้หมด แล้วก็มีปลาคังอีกสองตัวนะครับ จะเป็นรุ่น รุ่นปล่อยสระรุ่นนี้ ก็ขายอยู่ประมาณ ตัวละ ห้าสิบ ก็ต้องพักน้ำก่อนนะครับค่อยเอาไป สองตัวครับ ไปขัง ถังแดงครับ รุ่นนี้ปล่อยสระปีสองปีนี่ ปีละโลเอ้ยปี สองสามโลเลยนะครับ ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ